สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะคะ เราคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวของเราเช่นเคยฮะ กับบ่อวังเวง อ้าวสน สุดท้าย น่าจะหมดแน่วันนี้ครับนี่ เหลืออีกแค่นี้ครับ ก็จะหมดแล้วสำหรับบ่อวังเวง ของทีมงานบุญรอด อันตำนานหน้าฝน โอ้โห บ่อนี้ลุยกันมาตั้งแต่หน้าฝน นี่เพิ่งต้นเพิ่งเริ่มเข้าฤดูหนาว หมดแล้วครับนี่บ่อวังเวง ดูเจ้าก้านยาวดิ ผมบอกแล้วไง จะต้องยอมทดตัวเองให้ลงต่ำลงครับ เพื่อจะได้ดินเยอะๆ นี่ แล้วให้หกล้ออยู่ข้างบน อ้าว เป็นไงล่ะหัวหน้ากอฟ ฝาท้ายไม่งับ อ้าวอ้าวอ้าวเดเตอร์ทำอะไรอะ่ะ ดีดฝาท้ายให้เลย ตีฝาท้ายให้ ฝาท้ายไม่งับ ดูเอาครับ สุดบูมไหม เอาจนสุดบูมเลย เจ้าก้านยาวเรา โอ้โห ตักแบบนี้ บอกคำเดียว สด น้ำมันสดนะ กินอย่างเดียวครับ สดอย่างเดียวเลย ลงสุดขึ้นสุดครับ แบบนี้ โอ้โห ดูเอาดิ นี่ เอาจนสุดบูมเลย อ่ะ ถือว่าเป็นงานเก็บแล้ว ดูอย่างนี้ก็น่าจะได้อีกประมาณสักห้าสิบรถได้นะ ที่เหลือนี่ บ่อลูกนี้ถ้าขุดหน้าแล้งนี่จะไม่มีตะเข็บแบบนี้นะฮะ ตะเข็บกั้นน้ำ นี่มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามตะเข็บเอง ตะเข็บนะ ไม่ใช่ตะเข็บกางเกง ดูเอาครับ โอ้โห ล้วงก็ล้วงสุด ยกก็ยกสุด แถมมาวิ่งใกล้ๆอีก งานนี้เจ้าก้านยาว หอบแน่ <laughs> พูดอย่างกับเจ้าก้านยาวเป็นคนเลยหอบ ถ้าเป็นคนนี่เหนื่อยเลยนะ ดูดิหกล้อ จอดอยู่นี่ก็สี่คันแล้วครับ นี่ วิ่งใกล้ๆ วิ่งไปลงเทศบาล สามร้อยกว่าเมตร มาเนี่ยจอดรอกันเลย อ่ะ นี่ก็ น่าจะมีเวลาเหลือนะ อีกประมาณ สองสาม ชั่วโมง สองชั่วโมงกว่าๆ ก็จะเลิกงานแล้ว สองชั่วโมงกว่าๆ กับดินเหลืออยู่เท่านี้ วิ่งใกล้ๆ ผมว่าน่าจะเสร็จนะ ยังไงก็ต้องให้เสร็จครับ ไอตอนตักตรงนี้นะพอได้อยู่ไอตอนเอื้อมดิ เอื้อมลงสุดยกขึ้นสุดเลยฮะโอ้โห โอ้ นี่ผมประทับใจตรงนี้มากเลย ถ้าเอาน้ำราดนี่มันวับเลยนะเนี่ย เสียเตยรีดแล้วโอ้โห ดูดิปล่อยน้ำมาเมื่อเช้า มองไม่เห็นแล้วพื้นก้นบ่อ อย่าทิ้งไว้สักวันสองวันเถอะน้ำใสแน่ ดีนะว่าอากาศมันเย็นมันหนาว มันเลยช่วยบรรเทาความร้อนให้กับเก้าก้านยาวได้ โอ้ถ้าเป็นหน้าแล้ง ตักแบบนี้ด้วยรถติดกันอย่างนี้ด้วยรถเยอะขนาดนี้ติดคิวเนี่ยโอ้โห เทความร้อนขึ้นแน่ๆ เออ อ่ะไปแล้วครับหัวหน้าวาย รถก็ต่อคิวกันนี่แหละ แน่นเอียด เดี๋ยวเราเดินไปดูมุมใกล้ๆทางนู้นดีกว่า อ่ะ น้องนัดน้องนัดเข้าไปแล้ว นี่วันนี้นะครับปิดตำนานบ่อวังเวง โอ้โหกี่เดือนเนี่ย ห้าหกเดือนได้มั้งก่อนฤดูฝน เข้าฤดูฝนมาเข้าฤดูหนาว แต่ยังไม่ถึงปีนะประมาณห้าหกเดือนได้บ่อลูกนี้ โอ้ หาไม่ได้แล้ว บ่อติดกับถนนอย่างนี้ ใหญ่ขนาดนี้กว้างขนาดนี้ลึกขนาดนี้ นี่ฮะวันนี้เป็นวันปิดตำนานบ่อวังเวงครับ ยืนแบบนี้ ถ้าดินไม่แข็งจริงอย่าห้ามยืนเด็ดขาดนะ ผมพูดถึงสำหรับเจ้าก้านยาวครับ เพราะว่าบางที่นี่โอ้โหดึงตักดินอย่างนี้ ดินสไลด์ลงไปหน้าทิ่มก็มีนะ รถแมคโครอ่ะ นี่อาศัยว่าดินมันแข็งหรอกจึงยืนอยู่ชิดได้ ตักได้เอื้อมได้ฮะ บางที่เนี่ยโอ้โหไปไว้ใจไม่ได้นะ หน้านี่ลงไปเลย ตักอยู่ดีๆดินพังลงไปเลยแต่นี่ แข็งพังยาก เดี๋ยวพาเดินอ้อมเลยวันนี้ เดินอ้อมบ่อเลย นี่ น้องนัดได้กี่เที่ยวแล้วก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เอาเวียงเลยกระบะมาใส่ หัวผมอีกล่ะ อุตส่าห์เดินอ้อมมาเนี่ย โอ้โหดูไม้จิ้มฟันของเจ้าก้านยาวนี่ มุนอุ้ยปุ้ย หรือพูดง่ายๆว่าเละตุ้มเป๊ะ ไม้แคะฟันครับไม้แคะฟันเจ้าก้านยาว นี่ต้องออกห่างๆหน่อย เดี๋ยวเสร็จจากบ่อวังเวงนี่ผมจะพาเจ้าก้านยาวเข้าบ้านแป๊บหนึ่งนะ ไปล้างสักหน่อยไปเป่ากองเป่าหม้อน้ำสักหน่อยฮะ ขัดชวีวันให้สักหน่อยรู้สึกว่าจะเละไปหมดแล้วเปื้อนไปหมด นี่ดูเอา สุดบูมเลย อืมให้ดูฝั่งด้านนี้บ้าง มาบ่อนี้ ลูกน้องพากันถูกหวยกันรอบแรกครับตั้งแต่เปิดบ่อฮะ หลังจากนั้นมา ขอโทษครับ ถูกรับประทานครับ <laughs> มาขุดเริ่มแรกที่แรกที่นี่ถูกหวยกันทุกคน คนขับหกล้อรถไถยันถึงผมถูกกันหมด และนับจากนั้นต่อมาหกเดือนที่อยู่นี่ ถูกรับประทานครับ ทีแรกก็พากันอมยิ้มกันว่าโอ้ยมาบ่อนี้ใกล้ๆวันหวยออก จะได้โชคนี่ก็สิ้นเดือนแล้วนะพรุ่งนี้หวยออกแล้วนะ แต่ต้องหมดก่อนไม่ได้นอนต้องย้ายก่อนน่าจะเสร็จแน่ภายในเย็นนี้ โอ้โหบ่ออาถรรพ์ บ่อพาให้รวยแล้วก็พาให้จนได้ อันนี้ผมพูดเล่นเซลกันไปนะ หลังจากนั้นหกเดือนมาเต็มๆครับ ไม่ถูกเลย ถูกรับประทานฮะ นี่ ขุดเข้าง่ายนะบ่อเนี้ย แล้วก็ตักออกด้วยตักออกในที่นี้หมายถึงว่าตักแล้วก็ดินมันเหมือนว่า คิวมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ มันจะหลวมๆไงไม่รู้ หมดไวอะตักออกแล้วหมดไว เดี๋ยวบางคนว่าตักออกมันก็ต้องหมดดิ ในความคิดของผมมันว่าบางบางที่นะขุดยังไงมันก็ ออกไปไม่ได้เยอะนะแต่บางที่ก็ขุดออกไปได้เยอะนะ มันมีนะดินมันไม่เหมือนกันครับ ต่างต่างสถานที่ เขาถึงพูดว่าดินนี่ขุดออกนะอ่าดินนี่ขุดออกไม่ค่อยออกนะนี่ คือศัพท์ทาง พวกผมครับทางแม็คโครเขาพูดกันจะพูดอย่างนี้ฮะ อ่ะออกไปแล้วครับเสียน้อยออกไปแล้ว อ่ะ ออกไปจอดรอสี่ออกไปคันหนึ่งจอดรอสี่คันครับ นี่ วันนี้ นี่อ่ะเริ่มขยบถอยแล้วฮะ โอ้โหเจ้าก้านยาวนี่ล้วง ได้ประมาณสี่เมตรได้เนี่ย อ่าเอาหนุนแท็กไว้อ่าขยมสักหน่อย ตั้งฐานให้มั่นคงครับ เวลาขับจะไม่กระโดกกระเดครับโอ้ดู สุดบูมเลยเหมือนกันนี่ฮะ อ่ะวันนี้ผมก็พามาดู บ่อวังเวง เป็นบ่อตำนานครับบ่อนะครับวันนี้เสร็จแน่นอนเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ สำหรับบ่อวังเวงปิดตำนานแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ